กูผิดเลนเหรอกูเลนไหนฮะ
ชิบหายหมดแล้ว
โอ้โหยโอ้ยกูไม่ใช่เอาป่ามา อ้าว first blood โอ้ยเมื่อไหร่จะตายวะกูป่าเนี่ย โอ้โอ้เฮ้ยเป้เฮ้ยไอ้แรงชิบหายเลย โบ๊ะบุ่มโบ๊ะบุ่มโคตรมันเลยว่ะ เฮ้ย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 ไอ้ มาเลยมา กูเมกาถ้าผมเป็นไอติมพี่วีจะดูดหรือจะเลียครับคนนี้จีบสาวก็มีคนใช้มุกนี้เลย ผมเล่น Dextra ครั้งแรก Dextra เล่นยังไงเราไปเปิด YouTube พร้อมกันเลยดีกว่า Dextra RoV เล่นยังไง
นะครับ combo Dextra ผมกด skill หนึ่งครั้งไว้จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นหลังจากนั้นการโจมตีของเราเนี่ยจะเป็นการกระโดดไปทุบศัตรูถูกปะ skill หนึ่งกด skill หนึ่งครั้งไว้กระโดดทุบกด skill สองปุ๊บทำ damage รอบตัวแล้วตีแรงนะครับ combo มันก็มีแค่นี้
กูผิดเลนเหรอกูเลนไหนฮะ ไอ้ โอ้ มึงไม่อัพแผ่นหรอกูไม่ป่าแล้ว โอ้ยกูไม่ใช่เอาป่ามา อ้าว first blood ป่ากูเล่นไม่เป็นไอ้ กูเล่นได้ถูกตำแหน่งแล้วเว้ยว่าแต่ท่าสองทำอะไรได้ แต่ท่าสองท่าตดเหรอตดแตกเหรอคือเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันคืออะไรกูตดเหรอ มึงเป็นอะไรอีกนะเอานี้เอาอีกกูมี execute แล้วกูมี execute เอา ตด เอาต่อ ตดกูไม่ล่ะสองไปเอาดิอารัมจะตายแล้วดิ ลืมเปิดไมค์อารัมจะตายแล้วเอาแม่งดิ ดูดเลือดต้องตีเขาไหมอัพสี่นำขอบคุณครับ อะไรท่าอะไรวะเนี่ย อยากเห็นแอดออกของเวทกูยังเล่นไม่เป็นเลยมึงใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว ulti อะไรอะโอ้ย ulti หมดแล้วเหรอโอ้โหยมันตัดเลือดเหรอวะทำไมเลือดกูลดเร็วจังอะ ถ้าเล่นไม่เป็นแต่ออกของเวทเราชนะเราภูมิใจนะครับ ภูมิ กูเล่นไม่เป็นแล้วกูออกของธรรมดากูภูมิใจแล้ว กดหนึ่งครั้งไว้แล้วแวนได้ โอ้ยขอบคุณเน็ก ข้อมูลดีๆ เอาแม่งดีกว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว กำลังถูกส่งออกไป
เกลียดท่าอีนี่ว่าแรงเหลือเกินนะ GM บัฟหน่อยนะคิกซี่เนี่ย เฮ้ยทุกคนมึงก็แบบ ช่วยกันหน่อยเว้ย ไอ้ลาวิวก็ ไอ้พวกเนี้ยคนดูไม่อัพแพดไง ไม่รู้เรื่องเลยกูเล่นตำแหน่งอะไร โอ้ยเมื่อไหร่จะตายวะกูป่าเนี่ย เฮ้ยขอบคุณบิวด้วยครับ ขอบคุณครับ ยันเลย แบทแมนแบทแมน
An ally has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
กูกด ulti ไวไปกูต้องแบบ กดตอนแบบกูเจ็บด้วยเนาะ น้องนาริสลาสวัสดีครับ Dextra สูงเท่าไหร่อกเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ครับแอดกูต้องรู้ไหม ไหวป้าไหวกับกูป้า ไหวกูป้าไหวกูป้า โอ้ยไม่ต้องกด ไอ้ กูยังไม่โดนล็อกเลยสตันแบบ กดแล้วนะรัวๆ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตัดเลือดเลยตัดเลือดเลยเอเมดอะ ไม่ไหวเลย ยัดเลย ตายดิ เล่นไม่เป็นยังต้องมาแบกพวกมึง
Skill Ultimate Who needs friends to have fun?
รอเล่นตรงนี้พุ่มนี้ไหมเซอร์ไพรส์มันพุ่มนี้ โอ้โอ้หุ้ยแม่เฮ้ยไอ้แรงชิบหายเลยกูหรือมึงอะใช่ damage ฉันหรือเปล่านะ มันเปิดแบทแมนได้ไหม อีลำกูเกลียดมึงที่สุดในบรรดา roam เลยมึงรู้ตัวไหม เฮ้ยแวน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 เอาเลยเอาเลยมึงทำไมแวนอ้ากูไม่น่าลงเลย โบ๊ะโบ๊ะ มึงถึกเหรอไอ้ อะ กูตัวไหนป้อมรู้จักกูด้วยเป็นอะไรลำไปอะไรอ้าวคนอื่นไม่แรงแต่กูแรงนะเอาป่ะ เอาไปอะไรเอาป่ะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วรับกูที เอ้ย10 MIX ครับเปิดแบทแมนได้ หนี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 มันซิ่งมาแล้ว เอ้ยสวยน้องมินนี่ นี่มินกูเรียกมินนี่แล้วกัน แอน เฮ้ยไกลไปเหรอหูเสียดาย อุ้ยกู9 kill เหลือกูเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้ มาเลยมาเลยไอ้ เฮ้ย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 ตายอ่ะไอ้ เฮ้ยอะไรได้ทีบอกคอนไม่ใช่หรอ คอนไม่ใช่หรอคอนไม่ใช่หรอ คอนไม่ใช่หรอ เอเว ไม่ ไม่ไม่ เฮ้ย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  เหี้ยกูโตโปนไหววะเนี่ยกูไม่กล้า นั่งกลางจอทำไม โอ้แล้วไม่บอกละไอ้ เคชิงเฮ้ยอย่าบอกถ้ายังชิงไปอีกนะกูนับถือเลยบอกแล้วว่าบังกูจะรู้ไหมบังอะไร จะกิโลตีไง อย่างเวอร์เลยว่ะ ถ้านั่งกลางจอคือไม่ปกติจำไว้ โอ้ตายเลย แรงเพราะ skill แรงเพราะ execute โบ๊ะบุ่มโบ๊ะบุ่ม <laughs> ไอ้ execute โคตรเวอร์เลยว่ะมึงล็อกกูดิเอาดิเอาดิกูมีคนอม เอาเปล่า ออกดูดเลือดได้ป่าวะ เอา dark เลยปะ แต่เราจะโดนล้านไว้เราต้องฆ่าแบทแมนก่อน โอ้ทาร่าแม่งเติม ไม่ดีแล้ว
You have defeated an
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
An ally has been defeated.
หนีไม่ได้ว่ะ หนีหนีหนี
ยังไม่พร้อม
วันเดียวรู้เรื่องอ่ะ ขอบคุณน้องกวินตราด้วยนะครับ2 ปี 2 เดือน กูว่านะกูเล่นนี่เลยอะ ช่วยกันลาดนะ 10 MRX ไง ยัดได้ปะ เนี่ย โคตรมันเลยว่ะเพิ่งเคยเล่นจริงจังครั้งแรกเลยนะ ฝากกดไลค์ด้วยครับจะ 2,000 ไลค์แรก500 ไลค์
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เจ็บเจ็บเจ็บ ขอ execute เหอะ เฮ้ยน้องนาตาย่าของพี่เฮ้ยอย่าเพิ่งจบที่กำลังมันนี่ขอลองแรงที่สุดของ อะไรอ่ะอะไรกูมีเลือดใหม่ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบเฮ้ยอย่าเพิ่งจบขอ30 คิว ผมไม่ได้ตั้งใจเอาฟาร์มมาแรงคนนะครับเนี่ย โคตรเวอร์เลยว่ะ เฮ้ยรอ เฮ้ยโหย นี่ แปะ เฮ้ยเดี๋ยวออกมาป้อมจะแตก คีบไม่ แวนสองทีหลับไอ้ โคตรมันเฮ้ยขออีกที ไม่เอาป่ามาด้วยนะ ตบแบบโอ้โห24 คิวกับการเล่น Dextra ครั้งแรกสาธุสาบานเลยนี่คือการเล่น Dextra แบบ ครั้งแรกเลยผมอาจจะเคยแบบว่า Dextra เข้าใหม่วันหนึ่งแล้วแบบมารีวิวแบบโง่ๆอ่ะแล้วเล่นไม่เป็นแล้วไม่ได้สนใจเลยอันนี้ครั้งแรกแบบในชีวิตจริงๆเว้ย